อยากชวนเธอไปกินหมู กระทะจ้าแล้วผมก็บอกกับเธอ น่ารักจังสัญญาจะมีแค่ you only one บอกเลยตั้งแต่อาทิตย์ถึงวันจันทร์อยากจะชวนเธอไปกินหมูกระทะด้วยกันร้านนั้นมีกุ้งฉันว่าน่ากินจังหน้าที่แก่กุ้งคงจะต้องเป็นกันมีหมูสามชั้นดูได้คงจะมัน Everything all night ถ้าคุณไปกับผมชอบที่โซเคียวของผมมีขนมรักจริงไม่หลอกไม่มีมายากลรถไฟไม่ชนรับรองเธอรักกับผมอยากชวนเธอไปกินหมู กระทะจ้าแล้วผมก็บอกกับเธอ น่ารักจังสัญญาจะมีแค่ you only one บอกเลยตั้งแต่อาทิตย์ถึงวันจันทร์ มีหมึกมีหอยมีเห็ดรับรองที่เด็ดบอกเลยอร่อยเหาะไก่หมักหมูหมักและก็ผัก ถ้าบวกด้วยตับบอกเลยอร่อยเหาะ ของหวานของคาวของเผ็ดรับรองว่าเสร็จบอกเลยอร่อยเหาะแมงกะพรุนของเขาก็ดีแต่ถ้าได้กิน